เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่า ก่อนตัดสินใจไปฉีดวัคซีนตอนนั้นน่ะที่ข่าวที่คนบอกว่าอย่าฉีดอย่าฉีดแล้วตัวเองซึ่งมีเบาหวานมีโรคประจำตัวด้วยตัดสินใจไปฉีดตอนนั้นคิดยังไงครับ
ก็ ครั้งแรกเลยอ่ะตอนที่มีเป็นโควิดกัน แล้วรอบที่สองนะที่ว่าจะมีวัคซีนมาเนาะก็คุยกันในกลุ่มเพื่อนที่เดินอ่ะก็จะมีพวกพยาบาลมี
ครับ
คนทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันอสมเงี้ยทุกคนก็ลงความเห็นว่าอุ้ยพี่ถ้าวัคซีนมาหนูไม่ฉีดพยาบาลเองก็บอกว่าหนูก็จะไม่ฉีดอะยังไม่ฉีด
ครับ
แต่พอ ก็มีข่าวนู่นนี่นะก็เหมือนกับว่ายังไม่ตัดสินใจแต่ตอนนั้นอะยังครึ่งครึ่งแล้วทีเนี้ย พอนั่นแล้วอสมเขาก็มาสำรวจที่บ้านไงว่าเออพี่จะฉีดไหมวัคซีนอะ เราก็
อสมมาที่บ้าน
ใช่อสมเขาก็จะเริ่มมาสำรวจไงว่าจะมี
ครับ
คนคืออย่างของหนูเนี่ยเป็นผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง7กลุ่มนะเบาหวาน
7โรคครับ
7โรคนั่นแหละ ก็ เป็นกลุ่มที่7เนาะพี่เนาะเบาหวานนะก็เลยมาที่นี่มาสำรวจอะเออพี่จะฉีดไหม
ครับ
ทีแรกก็ไม่ลงชื่อไง <laughs> บอก
ครับ
พี่หนูไม่ลงชื่อหนูยังกลัวอยู่อะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอหลังจากนี้กลับไปพออสมกลับไปเอ๊ะเราก็ชั่งใจพี่เล็กก็บอกว่า เราไปป่วยเราก็ควรใจนี่นะควรจะฉีดอะไรเงี้ย ก็เลยโทรไปหาน้องที่เป็นพยาบาลว่าเออ นิดพี่จะยังไงดีพี่จะฉีดหรือไม่ฉีดดีอะไรเงี้ยนี่ก็บอกว่าฉีดเถอะเจ๊วาเพราะว่านิดเองก็ฉีดแล้ว
อืม
ทีแรกตัวนิดเองเนี่ยก็บอกว่าจะไม่ฉีดแต่ว่าหลังจากนั้นนิดบอกว่านิดชั่งใจแล้วว่า ฉีดแล้วมันดีกว่าเพราะว่า ส่วนหนึ่งอะมันป้องกันตัวเราเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราร่างกายแข็งแรงไม่เป็นไรแน่นอนอะไรเงี้ยก็คือ
อืมครับ
พอเราออกกำลังกายทุกวันก็เลย ตัดสินใจอ้าวฉีดก็เลยโทรงั้นนิดให้พี่อสมลงชื่อให้พี่ไว้เลยอะไรเงี้ย
ครับ
ลงชื่อไว้แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังไม่ได้ฉีดนะพี่
ครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็เมื่อวันที่21เมษาแหละเพราะว่า ทางกลุ่มอสมเนี่ยเวลาเขาไปฉีดเนี่ยเขาก็เบิกยามา
ครับ
สมมติว่า100คนแต่ทีเนี้ย100คนเนี้ยไม่เข้าเงื่อนไขอะเพราะว่าเขาจะต้อง สอบสวนเราว่าเราวันนี้เรา2วันที่แล้วอะเราเป็นอะไรมาไหม
อืม
เรากินยาละลายริ่มเลือดไหม
อืม
กินยานู่นนี่นั่นไหมเรามีอาการแบบนี้ไหมแพ้อาหารแพ้ยาอะไรอะไรเงี้ย ป่วยเป็นไข้เป็นอะไรมาไหมเมื่อ2วันที่แล้วเราเคยตรวจโควิดไหมฉีดยา ไข้หวัดใหญ่หรืออะไรมาไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะสอบเราตรงนี้ ถ้าใคร
ครับ
ประมาณมันจะมีประมาณ15ข้อหรืออะไรนะน่าจะมากกว่านี้
ครับ
ถ้ามันมีข้อใดข้อหนึ่งปุ๊บเนี่ย เขาก็จะไม่ฉีดให้เพราะว่าเขากลัวอันตราย
อืม แล้ววัคซีนที่เขาฉีดหน้านี่เป็นวัคซีนตัวไหนครับ
ซิโนแวคค่ะ
ซิโนแวคที่เขาฉีดกันเยอะๆนี่แหละครับนะ
ใช่ ใช่ ใช่ก็เสร็จแล้วพอนี่หลังจากนั้นไม่เรียกไม่เป็นไรก็ขึ้นไปฉีด
ครับ
ฉีด ฉีด ครั้งแรกฉีดเสร็จแล้วก็มันก็มีอาการปวดนิดนึงเพราะว่าเหมือนว่า เจ็บอะเนาะมันเจ็บ
ครับ
แล้วมันก็ตึงๆอยู่วันหนึ่ง
ครับ
วันกับอีก วันรุ่งขึ้นอีกประมาณไม่ถึงวันเดียวมันก็คลาย
ตกใจไหมตอนที่มีอาการเป็นวันนะ
ไม่อะค่ะรู้แต่ว่ามัน
มีต้องกินยาหรือปรึกษาหมอไหมครับ
ไม่กินอะไม่กินคือรู้ว่าอาการนี้มันอาการฉีดยามันต้องปวดอยู่แล้ว
อ่า ครับ อืม
ไม่ได้ตกใจไม่ได้อะไรแต่ว่า ก็ยังไปออกกำลังกายปกติฉีดเสร็จแล้วก็ไปเดินอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ครับครับ
กลับมาก็ไม่มีอาการเลย
ครับ
แต่ว่าวันนั้นน่ะรู้สึกเหมือนจะเมื่อยๆตัวนิดนึงพี่นอนตื่นมา
ครับ
เมื่อยๆตัวนิดนึงแต่ว่า คงเป็นเพราะเราหยุดออกกำลังกายมาหลายวันด้วยมั้งอะไรเงี้ยก็เลยก็คิดอย่างนี้
อืม ครับ หลังจากฉีดเข็มแรกไปแล้วปฏิบัติตัวยังไงครับในเรื่องของการป้องกันโควิดยังใส่แมสยังรักษาระยะห่างอะไรเหมือนเดิม
แล้วเสร็จแล้วพอแล้ว ใช่ ก็ใช่ค่ะคือต้องป้องกันตัวเหมือนเดิมเพราะว่า
ครับ
เราก็กลัวเนาะเพราะว่าแล้วอีกอย่างก็คือพื้นที่จังหวัดตราดอ่ะ
ครับ
มันมีคนติดแล้วก็มีปัญหาเรื่องไทม์ไลน์เพราะว่าทางจังหวัดเขาไม่ ระยะหลังนี่เขาไม่สามารถออกบอกไทม์ไลน์ได้เลยว่ามีปัญหาเรื่องผู้ประกอบการโทรมาด่าสาธารณสุขหาว่าทำให้เขาได้รับผลกระทบ
อืม
ค้าขายไม่ได้ต้องปิดร้านนู่นนี่เราก็
อืม เขาต้องปกปิดกันเพื่อเหตุผลอย่างอื่น
อืมแล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยทุกคนก็เลยต้องระวังตัวคือตอนนี้ก็
ครับ
คือต้องบอกว่าต้องทำให้ตัวเองมีไทม์ไลน์หมายถึงว่าการเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ให้น้อยที่สุด
ครับ
ไปเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นอะไรเงี้ย
ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงวันที่ได้ไปถึงคิวฉีดเข็มที่สอง
แล้ว อ่า ใช่ก็นัดวันที่12ค่ะ
ครับที่ผ่านมา 12 พฤษภาครับ
เข็ม 2 ใช่ค่ะก็อันนี้ฉีดอันนี้มา <chuckles> เขานัดเราบ่าย 3แต่ว่าก็เรายังไม่ถึงเวลาเราก็เลยยังไม่ได้ไปเขาก็โทรตามบอกเจ๊วามาฉีดได้แล้วเพราะว่าคนหมดแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยมา
อ่าครับ
พอฉีดแล้ว เราก็งงว่าแบบพยาบาลทำเสร็จแป๊บเดียวแล้วฉีดไม่มีคนนะพี่เดินตามขั้นตอนไปหมดเลยแล้วก็ไปฉีด
ครับ ครับ
พอฉีดปุ๊บเนี่ย เอ๊ะ
แล้วเขาต้องมีการสัมภาษณ์15ข้ออะไรเหมือนครั้งแรกไหม
เหมือนเดิมพี่เขาก็ทำเหมือนเดิมก็คือลงทะเบียนหมอพร้อมคุณต้องอัปเดต
ครับ ครับ ครับ
ลืมบอกไปว่าพอเข้าไปครั้งแรกเราต้องลงทะเบียนหมอพร้อมก่อนพี่
ครับ
ลงทะเบียนหมอพร้อมมาลงใส่ชื่อประวัติเราอะไรแบบเหมือนเดิมแล้วก็
อืม
เขาจะออกมาหลังจากฉีดไปแล้วมันจะหมอพร้อมมันจะมีเตือน1 วันปุ๊บเขาจะให้เราประเมินอาการ
อืม
ประเมินอาการแล้วคุณมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมีนู่นมีนี่อะไรไหม
ครับ
ประมาณ ประมาณ14ข้อมั้ง
ครับ
เราหนูก็กดไปว่าไม่พบอาการ มันก็บอกรับแล้ว แล้วพอ7 วันเขาก็จะส่งไอ้ข้อมูลเดิมกลับมาให้เรา
เห็นใน Facebook มีโชว์ไอ้ใบรับรองสีเขียวๆด้วย
ใช่
เขา
อันนั้นก็คือพออันนี้ครั้งแรกนะพี่นะแล้วพอครั้งที่สอง
อ๋อใบนั้นครั้งแรกครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกก็คือเราต้องเขาจะประเมินเรา1 วันกับ7 วัน
ครับ
พอหลังจากอันเสร็จแล้วว่าอันนี้ครั้งที่สองเนี่ยมันจะมี พอเราต้องมาอัปเดตพี่พอมาถึงปุ๊บเขาจะอัปเดตให้เราพออัปเดตแล้วก็จะมีตัวไอ้ หมอพร้อมใบสีเขียวว่าคุณมาฉีดวัคซีนวันที่เข็มที่1เข็มที่2
ครับ
พอฉีดเสร็จแล้วก็จะออกใบรับรองให้ของโรงพยาบาลให้เราด้วย
อืมครับ
ว่าเราเป็นผู้ฉีดวัคซีนแล้ว
ครับหลังจากฉีดเข็มที่ 2 ผ่านไป1วันเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ฉีด ปวดแม่นะ ไม่มีอะไรเลยพี่เข็มนี้หมอพยาบาลฉีดยาเบามือมากไม่รู้สึก
ครับ
เลยว่าเอ้าเสร็จแล้วเหรอเสร็จก็เดินออกมาพี่ตะกี้ก็ถามว่าเป็นไงบ้างอะอัดคลิปไปหน่อยอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรก็แค่นี้กลับมาก็
ครับ ครับ แล้วความเชื่อมั่นต่อการ
เดินต่อ
ใช้ชีวิตประจำวันหลังจากนี้เป็นยังไงครับ
ก็รู้สึกดีนะคะพี่เพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีเกราะป้องกันไว้นิดนึงถึงจะไม่เยอะก็เถอะ
ครับ
ถึงเราจะมีโอกาสติด เขาบอกว่าเป็นไอ้ฉีดวัคซีนแล้วมันก็ยังมีโอกาสติดนะแต่ติดหนึ่งเราจะไม่มีอาการรุนแรง เราไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลเราอาจจะเป็นเหมือนเป็นหวัดอาจจะมีคัดจมูกน้ำมูกเล็กน้อยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นประมาณนั้นนะคะ
ครับ หลังจากเข็มที่2ฉีดเสร็จเนี่ยหมอหรือพยาบาลแนะนำยังไงบ้างครับ
เขาก็บอกว่าพอเขาให้เรานั่งพักก่อน30 นาทีพอครบเขาก็เอาเอกสารให้เราก็บอกว่าแล้วกลับ ไปบ้านก็ดื่มน้ำนะคะทานน้ำเหมือนให้เราดื่มน้ำบ่อยๆ
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าตอนที่นั่งรอหนูก็จิบไปแล้วแก้วหนึ่งแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็นั่งรอก็ไม่มีอาการอะไร เออก็นั่งรอไปเวลาไปพอเสร็จแล้วก็ กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเดินออกกำลังกายต่อก็ไม่มีอะไร
ครับครับ
ไม่เจ็บไม่ก็เริ่ม พอกลางคืนมันจะเริ่มตึงๆตรงแขนนิดเดียวเองพี่แล้วไม่มีอาการเลยเลยพอเช้ามาก็ไม่มีแล้ว
ครับครับครับ
งวดนี้อาการเจ็บแขนน้อยน้อยกว่างวดที่แล้ว
ครับ
จ้ะ
ครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ๊วาเองกับข่าวที่ออกมาว่าวัคซีนซิโนแวคตัวนี้คนกลัวกันมาก มีอะไรอยากจะบอกคนอื่นบ้างครับหลังจากที่เราเจอมากับตัวเอง2เข็มเรียบร้อยแล้ว
อืม ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะให้ไปฉีดเถอะเพราะว่า หนึ่งหนึ่งก็เหมือนว่าเราสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเราเอง เราก็มีในเมื่อสมมติอะไอ้นี่เป็นมันเป็นคู่ต่อสู้มาก่อนเราอาจจะไม่มีวิชาหรือมีความรู้ในเรื่องการป้องกันตัวเองเนาะตอนนี้เรามีแล้วเรามีทั้ง แล้วสิ่งที่เราปฏิบัติตามมาตรการเขาแล้วก็เราก็ยังมีเหมือนกับเขามาสวมนวมให้เราอะ
อืมอืม
มึงมาต่อยกูกูก็ต่อยมึงได้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คือเราก็มีเกราะป้องกัน
ที่เขากังวลเรื่องผลข้างเคียงอะไรที่เป็นข่าวกันเยอะแยะตรงนั้นแหละครับ
ผลข้างเคียง บอกกับพี่สารตรงๆเลยที่ตราดก็มีนะอย่างพยาบาลที่พูดกับหนูเนี่ย
ครับ
อันนั้นเขาฉีดเข็มแรกเขามีเหมือนเขามีผลข้างเคียงแต่เลยระยะเวลาไป7วัน
ครับ
คือปกติมันต้องอยู่ภายใน7วันแต่น้องคนเนี้ย มีอาการตอน11วัน
แล้วเป็นเพราะอะไรครับพอรู้ไหมครับ
เขาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะยาซิโนแวคที่ฉีดกับ อาการของ
แล้วหมอฟันธงไหมครับ11วันนั้นคือซิโนแวคหรือเป็นจากสาเหตุอื่นเขามีโรคประจำตัวอย่างอื่น
เขา เขาไม่ฟัง ตัวเขาเองก็พูดก็เท่าที่คุยกันเขาก็บอกว่าตัวเขาเองนะเขาบอกว่านี่คิดว่ามันไม่น่าใช่จากยาหรอกเจ๊วาเพราะว่านี่ก็ไม่รู้ตัวเองเป็นอะไรอยู่ๆมันก็เป็นแต่อาการมันเป็นเหมือนคนที่แบบอาการแพ้ก็คือ ชาไปข้างหนึ่ง
แล้วปัจจุบันเขาเป็นปกติหรือยังครับ
ก็ไปก็ปกติแล้วเขาก็มาเดินมาอะไรมาเล่นออกกำลังกายมาเดิน
อ๋อ เขาเป็นช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะไปเป็นระยะนึงแต่ว่าพอเป็นปุ๊บเขาก็ ไปหาหมอที่อยู่กับ หมอก็ดูแลเลย
อ่า
ก็ดีขึ้นแต่เขาก็มองว่าตัวเขาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเขาทำอะไร KG มาแล้วก็เหมือนยัง ไม่พบสิ่งผิดปกติแล้ว
ทีนี้ข้อแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ฉีดแล้วจะไปฉีดและตั้งใจจะไปฉีดควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
มีแนะนำหนึ่ง คุณอย่าออกกำลังกายหนักนะหมายถึงว่าคนที่ไปเล่นที่ไปแข่งอ่ะไปแข่ง
อืม อืม
วิ่งแข่งอะไรมาหนักๆเนี่ยหรือออกกำลังกายหนักๆเนี่ย
หลีกเลี่ยงไป
เขาจะไม่ให้ฉีดเขาจะยังไม่ให้ฉีดเขาบอกให้หยุดไปก่อนวันหนึ่ง ห้ามดื่มชากาแฟวันหนึ่งเหล้าบุหรี่อะไรพวกเนี้ยให้นอนพักผ่อนเยอะๆเขาบอกเจ๊วาถ้าเรามั่นใจว่าเราแข็งแรงเราออกกำลังกายร่างกายเราแข็งแรงอ่ะ
อืม
ฉีดเถอะอาการข้างเคียงมันน้อยมากอะไรเงี้ย
อืม
โอกาสที่จะเกิดมันน้อยอย่ากลัวอะไรเงี้ย
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ